ไม่ได้
จิ๋วนี่เราเข้าห้องพักแล้วเหรอคะ
เติมเข้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวแม่พาดูห้องพักลูกพาดูก่อนไหมคะ
อ๋อค่ะ
นี่พาดูสระว่ายน้ำก่อนค่ะสระว่ายน้ำอยู่ไหนคะ
สามวินาทีนี้ค่ะ อยู่หลังเธอค่ะ อยู่หลังหนูเลย ตกใจมาก นี่นะคะก็จะเป็นทางกระโดด ของพวกเราค่ะ
ฉันด้วยเหรอคะ
ค่ะก็เข้ามาดูข้างในห้องนะคะ เริ่มจากหน้าระเบียงตรงนี้ก็จะมีชิงช้ากันได้ไม่มากมากนี่ค่ะ จะเป็นเก้าอี้ชมวิวมีกระบอกหูเก้าอี้เอาไว้มาทานอาหารได้ หรือไม่นะคะพามาดูเริ่มจาก ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะไม่มีอ่างแต่ว่าเป็น ห้องแบบที่มันไหลลงมากับมีฝักบัวค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบสูง ค่ะ
อ่าแล้วหนูจะล้างไงถึงนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ ได้ค่ะ เปิดตรงนี้ค่ะปุ๊บ นี่น้ำร้อนน้ำเย็นตั้งแต่ค่ะ ออกไปเริ่มตรงเตียงค่ะ เตียงก็จะอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมี จะมีทิชชู่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเตียง อันใหญ่หน่อยนะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ แล้วตรงนู้นมีอะไรคะไม่มีแล้วเหรอคะ
ว่างว่างเปล่า ไม่ว่างว่าง
กำแพงนี้เปิดได้ไหมคะ
จ้ะ
ผลักเลยค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรแล้วค่ะไม่มีอะไร
อ้าว ราคาโดนหลอกแล้วค่ะ
ยะ นี่คุณนะคะไม่มีแล้วค่ะไม่มีอ่ะ
อ่ะปั๊บ โอเคค่ะเล่นน้ำเลยไหมคะ
อืมเดี๋ยวเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนแล้วกระโดดลงตรงนี้ค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนโดดลงไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวชุดมันเปียกเน่าค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
แม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำให้หน่อยค่ะ
ท่าอะไรอ่ะอ๋อปลาดาว นี่ท่าปลาดาวเหรอ ครุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหนูจะผลักแม่ตกน้ำ
ผลักทำไมไม่ได้ถ้าผลักขาแม่จะไปรูดอันนี้แม่จะเจ็บทันทีแล้วแม่ก็จะวีนเหวี่ยง
กิ้ว
โอ๊ยตายอยู่ข้างหน้าอยู่
ตายรัว ตายอยู่
ไม่รู้ค่ะพอเลยเนี่ย
ดาวก็ดาว ที่ไหนคะ
รัชดาพิเศษเพิ่มลูกชิ้นลูกขาไม่งอ
ฮะ อะไรนะ
อะไรนะเขาว่าอะไร
หนูพูดว่าอะไรนะลูก
อ๋อ ช่วยช่วยแล้วช่วยก่อน
เมื่อกี้หนูบอกว่าที่ไหนนะลูก
รัชดาเพิ่มพิเศษเพิ่มลูกชิ้นไม่ตับไม่งอ
อะไรอะ
รัชดาพิเศษไม่ใช่รัชดาดาษดา
ไม่เสร็จ ไม่นะ
เขาเรียกว่ารัชดา
ก็มีโฟมแล้วนี่ มีโฟมแล้วก็ขี่ได้แล้ว มีโฟมแล้วไม่ต้องไปปลาช่วยแล้วอ่ะ
ไม่เอายัง I love you
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมานี่เลยป้าหยุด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 
ขี่มาดูตรงนี้เร็วสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นรูปดอกไม้ด้วยลูก อ่าเอาสาหร่ายยัง
เฮ้ยยังไม่ได้บอกว่าเริ่มเลย
อ้าวไม่ทันแล้วอ่ะ
ทำไม ให้ป้าป้าทำไมหน่อย
ไปดำไปเถอะสาหร่ายไป
ไม่เอา
อ้าว
อีมือนึงขอร้องจริง